ก็สวัสดีครับผมทัดคนไม่หล่อนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ เราจะพามาดู หรือ อ มาศึกษาเพื่อเป็น แนวทางนะครับ อาจไม่ใช่คำแนะนำนะฮะผมไม่อยากให้คิดว่านี่คือเป็นคำแนะนำ อยากให้มองว่าเป็นแนวทางเทียบเคียงนะครับ เผื่อว่าบางจุดบางปัญหามันอาจจะคล้ายอาจจะใช่ กับกับที่หลายๆท่านกำลังเจอเจอกันอยู่นะฮะ ปัญหาสะดุดนะครับปัญหาสะดุดนี้ ของผม เจอหรือว่าประสบตอนช่วง นี่เลยครับปี สองพันสิบห้า นะฮะ ก็ เดือนสุดท้ายของปีนะครับสิบสองนะครับวันที่สองประมาณวันที่สองที่ผมสะดุดปัญหานี้นะก็คือ มีการ มีการ หักเงินชำระผ่านบัตร เดบิตนะครับ เอ ที เอ็ม เดบิตธนาคาร เรียบร้อยนะครับ เข้าไปดูในรายละเอียดในรายการก็มีการหักเรียบร้อยมีการหักชำระรอบบิล ถัดไปเรียบร้อยนะแต่ พอเปิดใช้งานนะครับ ก็เกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา ตอนนี้หลายๆท่านนักถ่ายภาพ นักนักถ่ายภาพที่ใช้โปรแกรมกลุ่ม Adobe นะก็ จะ มีคำถามนะว่าทำไมอะไรยังไงนะส่วนผมเอง ยอมรับว่า ลึกๆหรือในเชิงเทคนิคจริงๆแล้วผมก็ ไม่รู้นะแล้วก็ไม่สามารถที่จะจะหาคำตอบหรือว่า จะมีคำตอบที่ชัดเจนแน่นอนได้นะครับแต่ ปัญหานี้จะเกิดแบบนี้นะฮะ ซึ่ง ระบบจะบอกให้เรา start trial นะฮะ start trial start trial start trial ก็คือรับเป็นตัวทดลองนะฮะ แต่ ด้วยความอาจจะเป็นคนดื้อนะครับก็ ผมไม่รับผมไม่กดรับนะ ผมกดปิดไปเลยนะฮะ จากหน้าต่างนี้ก็จะยกตัวอย่างมาให้เห็นว่า ผมจะทำไงต่อนี่ครับก็คือกด ผมไม่กดตรงนี้ไม่กดตรงนี้ กดที่นี่เลยกากบาทโค้ดไปเลยนะครับ พอกดโค้ดไปแล้ว ระบบก็จะ รันโปรแกรมหนึ่งแบบนี้ขึ้นมานะครับ รันโปรแกรมขึ้นมาอันนี้จะเป็นหน้าต่าง Photoshop สองพัน สองพันสิบห้า นะครับ อ่า สองพัน ใช่ สองพันสิบห้า ซึ่งเป็น อีกอีกอีกแบบหนึ่งที่ที่ จะเป็นโลโก้ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเปิดขึ้นมาแล้ว ถ้าโชคดีนะอันนี้ จะอ้างอิงจากจากจากวันที่สิบวันวันที่สองเดือนเดือนสิบสองนะฮะสองพันสิบห้าก็คือหน้าต่างแบบนี้จะเปิดขึ้นมานะฮะ ตรงนี้จะมีคำว่า Update Today นะครับ อ่าก็เลื่อนไปแถวผม อันนี้ผมเป็นข้อมูลเป็นเป็นเป็น Word เก็บเป็น Word ไว้อยู่นะครับ ก็เอาไว้เป็น ไว้เทียบเคียง แต่ว่า เราลองค่อยๆไล่กันดูนะครับ ปัญหามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็เนี่ยอ พอเปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นแบบนี้ ก็ หน้าต่าง Creative Cloud นะฮะถ้าเปิดเปิดไอคอนนะครับ เปิดไอคอนของเราที่อยู่ตรงล่างตรงนี้นะฮะ จะมีจะมีจะมีไอคอน Creative Cloud อยู่ หรือไม่ก็ไปเปิดที่ Desktop ขึ้นมานะครับ หน้าต่างหน้าต่างนี้นะ จะเปิดขึ้นมาแล้วจะแสดงว่า buy now อะไรประมาณนี้คือยืนยันเหมือนประมาณว่า คุณยังไม่ได้ซื้อนะ คุณจะซื้อเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่แต่ด้วย อย่างที่บอกว่าเป็นคน ค่อนข้างอาจจะ ดื้อ ดื้อตรงที่ว่า มั่นใจว่าว่าเรา เข้าไปตรวจเช็คแล้วรายการหักเงินหักชำระเงินมีปกติเรียบร้อย นะครับ ผมก็ไม่ทำอะไรนะ ผมก็ไม่ทำอะไร ผมก็แค่ แค่เปิดมาดูมาเทียบเฉยๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็คลิกที่อัปเดต update today นะ พอคลิกที่ update today หน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์อันนี้จะเป็น จะเป็น น่าจะน่าจะเป็น Google Chrome นะครับ ตรงนี้นะฮะจะถ้าถ้าถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวก็จะเห็นว่าสีเทาเนี่ยจะมี สาม จุด นะครับ แล้วสีน้ำเงินเนี่ยจะมีจุดเดียว ซึ่งเวลาที่เราเปิดหน้าต่างเข้าไปแล้วก็จะหมุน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  หรือบางท่านใช้เบราว์เซอร์ตัวอื่นอย่าง ไอ อี หรือ Firefox ตรงนี้จะเห็นสัญลักษณ์เป็นวงกลมแล้วก็หมุนหมุนหมุน นั่นคือ ประมาณว่า การทำงานบนพื้นหน้าพื้นหลัง ที่เมื่อก่อนนี้จะใช้ Runtime JavaScript นะฮะ แล้วปัจจุบันนี้ ก็ประมาณนี้ครับที่ที่ผมได้เจอเจอ เผอิญว่าช่วงนั้น ผม ไม่ได้แคปหน้าจอไว้นะฮะที่เป็นหน้าต่างโต้ตอบของ Adobe โดยตรงที่ ที่เปิดหน้าต่างขึ้นมาบอกเราประมาณว่าการทำงานจะให้มีประสิทธิภาพหรือเสถียรต้องเปิดคำสั่ง Runtime JavaScript เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะ ซึ่ง อันนั้นมัน ก็ก็ยอมรับว่าเสียดายมากที่ไม่ได้ไม่ได้แคปหน้าจอเก็บไว้นะแต่ก็ คิดว่าหลายๆท่านนะครับ คงมีทักษะมีความสามารถมีพื้นฐาน ด้านคอมด้านภาษาคอมอย่างเป็นอย่างดี ก็ลองไปศึกษาลองไปหาลูกค้าดูนะครับว่า ว่าไอ้การทำงานพื้นหน้าพื้นหลัง ของเบราว์เซอร์ในแต่ละ ในแต่ละในแต่ละเบราว์เซอร์หรือว่าในทุกๆเบราว์เซอร์เนี่ย Runtime JavaScript ทำหน้าที่อะไรนะมีความพ้องมีความมีความจำเป็นมีความสัมพันธ์อะไรกับ กับการเชื่อมโยง holding เว็บ อื่นๆนะครับ อ่าเพราะว่าผม เคย เอ่ยกับ กับกับกับอ่าในในเพจกลุ่มนะเคยเคยทักไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วคำถามหนึ่งที่ที่มีย้อนกลับมานั่นก็คือ ไม่เห็นจะเกี่ยว มันจะเกี่ยวกันตรงไหนครับก็คำถามนี้ก็ฝากไปถ้าถ้าเขาคนนั้นได้ดูนะครับถ้า ถ้าคนคนนั้นได้ดูก็ก็ก็ฝาก บอกเขาว่า ลองไปค้นหาดูนะผมไม่อันนี้ผมไม่ได้เหน็บแนมนะครับแต่ อยากบอกให้คนที่อาจจะประมาณอย่างผมนะครับ คุณวุฒิแค่ประถมหกนะฮะก็ ศึกษาค้นคว้าดูครับมันมีหลากหลายจริงๆแล้ว ผมเองผมไม่ได้เก่งหรือชำนาญมาจากไหนนะก็อาศัยข้อมูลบนบนโซเชียลข้อข้อมูลบนเว็บนะครับก็ ใช้ดูใช้ จดจำมาก็ผสมผสานกันเอานะครับว่าตรงนี้มันน่าจะ สะดวกสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ เมื่อเปิดเมื่อตรงนี้ผ่านไปนะครับก็จะด้วยอะไรก็ก็ว่ากันไปนะ มาตรงนี้นะ หากไม่ติดขัดนะครับ ระบบจะขึ้นในแบบนี้นะครับอัปเดต นะเมื่อแต่ก่อนนั้นตรงนี้จะ เป็นอัปเดตหรือเป็นเทนะครับก็ ก็กดถ้าเป็นอัปเดตก็โชคดีไปนะเราก็กดกดปุ่มสวิตช์อัปเดตกดปุ่มสีฟ้าอัปเดตไปเลยนะครับ หน้าต่างนี้ ผมเช่าโปรแกรม ช่วงโปรทุ่มเทนะผมใช้คำว่าโปรทุ่มเทหรือโปรใจปั้มนะเก้าร้อยบาททุกโปรแกรมนะครับ all โปรแกรม all app all app อ่า all all app โปรแกรมถ้าจำไม่ผิดเขาจะเขียนประมาณนั้นนะก็ เก้าร้อยบาทจากราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ มาถึงณวันนี้ รอบบิลที่สิบเอ็ดถูกตัดไปแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็จอที่รอบบิลสิบสองนะ ผมไม่สะดุดปัญหาอะไรมากมายนะครับก็ถามว่าเจอเจอไหมก็เจอเจอก็เป็นไหมก็เป็นนะครับก็แต่ก็ ก็ ปรับเปลี่ยนเอาตามความเข้าใจของตัวเองนะครับพร้อมพร้อมที่จะ พร้อมที่จะจะจะหาคำตอบด้วยตัวเองว่าเป็นอะไรเป็นเพราะอะไรทำไมระบบถึงเป็นอย่างนี้นะครับก็ สรุปแล้วก็ ทำมาได้ประมาณนี้นะฮะครับ หลักๆเลยก็คือการเปลี่ยน นะครับการเปลี่ยนเบราว์เซอร์การเปลี่ยนเบราว์เซอร์จากจาก Google Chrome ไป ไอ อี หรือการ การไปตั้งค่าแถวๆตรงนี้นะครับแถวๆจุดตรงนี้นะฮะ จะมีมุมนะครับถ้าสำหรับ Chrome นะครับตอนนี้ตอนนี้ณตอนนี้รู้สึกว่า Chrome เองก็ยังมีปัญหาอยู่ นะแม้ว่าเราจะตั้งคำสั่ง Flash Player มาใช้งานแทนแล้วก็ตามนะครับ ยืนยันการใช้งานบนพื้นหน้าพื้นหลังบน บน Flash Player แล้วก็ตามก็ยังมีปัญหาแบบประมาณนี้อยู่นะครับ ถ้าเข้าไปลึกๆนะด้านหน้า ฉากหน้าเข้าเฟซ เข้าพันทิปเข้าสนุก ดอท คอม เข้าอะไรจะจะค่อนข้างได้หมด แต่ในส่วนของ Adobe ถ้าเข้าไปลึกๆก็จะยังไม่ได้จะจะจะค่อนข้างสะดุดอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะหมุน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 นะครับ อพอมาถึงตรงนี้ก็จัดการอัปเดตอะไรเรียบร้อยก็ก็ว่ากันไปนะระบบก็จะกำลังกำลัง run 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 นะครับ พอ run เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะ มุมแต่ผมเรียกว่า tray bar นะครับ แต่ว่าภาษาช่างคอมจริงๆ ผมไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแต่ เขาเรียกว่า tray bar ก็แล้วกันนะ ตรงมุมด้านขวานะด้านขวามุมล่างนะ ก็จะขึ้นฟ้องมาแบบนี้ว่าอะไรบ้างที่ที่อัปเดตแล้วสำเร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ Illustrator นะก็จะเป็นลำดับรายการไปว่าอันไหนอันไหนสำเร็จ อันไหนอัปเดตได้สำเร็จ ถ้าสำเร็จแล้วก็จะเป็น Open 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 แบบนี้นะครับ ก็คือพร้อมนะสถานะก็คือจะพร้อมให้เราเปิดทำการเอเปิดใช้งานโปรแกรมได้เลยนะครับ เนี่ยฮะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ลองเทียบเคียงกันดูนะ เปิดโปรแกรมก็จะใช้งานได้ปกติ แล้วหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่านี้ผมขออนุญาตมาถึงตรงนี้ก่อน มาเบรกตรงนี้นะ เบรกตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไป ขออนุญาตเปิดไฟล์ภาพที่ เคยได้ช่วยน้องสมาชิกนะครับ ก็ ให้ ขอความขอคำแนะนำหรือขอความช่วยเหลือมาก็ได้พูดคุยกันเบื้องต้นก็ก็เขาก็ โอเคให้ช่วยนะครับ ก็ลองดูนะ อัปเดต Creative Cloud โอเค หน้าต่างก็อันนี้เป็นการขั้นตอนที่ที่ ที่เข้าไป เชื่อมต่อถึงกัน แล้วก็เพื่อที่จะเข้าไป ในคอมของเขาแล้วก็ไปดำเนินการนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะโดยโปรแกรม TeamViewer นะครับ เข้ามาแล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือหน้าต่างคอมของของ สมาชิกคนหนึ่งนะครับที่ที่ขอความช่วยเหลือแล้วก็อนุญาตให้ผม เข้ามา ช่วย แนะแนวหรือจัดการในบางจุดในบางอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผม mark ไว้นี่คือถ้าเราหน้าตาถ้าเรา ถ้าเราเข้าหน้าต่าง adobe dot com นะแล้วก็ทำการล็อกอินใช้ in ไอ ดี ตัวเองเข้าไปแล้วก็ ถ้าถ้าเจอหน้าต่างแบบนี้ตรงนี้นะตรงนี้จะจริงๆแล้วจะเป็นสีฟ้านะครับ ก็จะเป็น Choose Plan นะฮะ Choose a Plan นะ Choice a Plan อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ จะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะคลิกตรงที่เมนูนี้ก็ได้นะครับ อันใดหนึ่งคลิกได้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จแล้ว ระบบก็จะเปิดหน้าต่างมาประมาณนี้ ถ้า ถ้าคลิกตรงถ้าคลิกตรงนี้เอาเป็นว่าคลิกสมมติว่าเราคลิกคลิกตรงที่เมนูนะครับ คลิกคำว่าเมนูหน้าต่างนี้จะเปิดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็แล้วเราก็คลิกที่ See All นะครับ ส่วนถ้าคลิกตรงนี้ ถ้าคลิกตรงนี้หน้าต่างนี้จะเปิดขึ้นมา ก็เลื่อนนะครับ อันนี้ผมเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาแล้วนะฮะ ก็เลื่อน cursor ลงมานะครับ เลื่อน cursor ด้านข้างนะครับ ด้านบนจะเป็น หน้าต่างด้านบนแรกๆเนี่ยจะเห็นเป็น พี เอส แล้วก็โปรแกรมชื่อโปรแกรมแต่ แต่ละตัวนะครับ มี Lightroom มีอะไรก็ว่าไป แล้วก็เราก็เลื่อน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 ลงมา พอเจอตรงนี้นะครับ เจอตรง Creative Cloud นี้ คลิก คลิกตรงสีฟ้านี้ก็ได้ หรือจะคลิกตรง Creative Cloud นี้ก็ได้ หรือจะคลิกตรงไอคอนนี้ก็ได้นะครับ คลิกได้เลยฮะ พอคลิกไปแล้ว ระบบจะมาเปิดหน้าต่างมาอย่างนี้ ถ้าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ถ้าระบบเบราว์เซอร์ ไม่สะดุด นะครับไม่สะดุด จะด้วย Runtime Java หรือจะด้วย Flash Player นะครับ ถ้าไม่สะดุดระบบจะพามาถึงหน้านี้ พอมาถึงหน้านี้เราก็คลิกตรงนี้นะครับ ซึ่งต้องเลือกนะฮะไม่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  สถานะเราล็อก ใช้ in ไอ ดี ล็อกเอา login ไอ ดี ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ พอมาถึงตรงนี้เราต้องมาคลิกนะฮะพอ พอคลิก พอคลิกแล้วก็จะมี สองตัวนี้ขึ้นมานะครับ คือ beginner กับ experience อะไรเนี่ยนะฮะ ก็ เท่าที่เท่าที่สังเกตอย่างผมผมเลือกตัวที่สอง นะฮะแต่ในกรณีผมในกรณีนี้ผมเลือกเป็น beginner นะครับ พอคลิกพอคลิกเลือกตัวใดตัวหนึ่งเสร็จแล้ว ก็ เนี่ยนะอย่างในภาพนี้ก็เป็น beginner นะครับ แล้วก็กด continue นะฮะ กด continue ไปแล้ว หน้าต่างนี้จะแสดงมาอันนี้เป็น เป็น Google Chrome นะครับ เป็น Google คือ Google Chrome อ่า Windows แปด นะครับ ให้ดูนะครับว่าพอหน้าต่างนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยให้ดูตรงนี้นะครับ สถานะตรงนี้เห็นไหมครับว่า กำลังกำลังดาวน์โหลดมานะฮะ พอดาวเราก็รอจนจนการดาวน์โหลดเสร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ตรงนี้นะ เอาเอาว่าที่ผม mark ไว้นี่นะครับ นี่คือดาวน์โหลดเรียบร้อยก็คลิกขวา นะคลิกคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็ Open Folder อะไรก็ว่าไปนะแต่อันนี้เป็นภาษาไทยก็จะเป็นแสดงแสดงในโฟลเดอร์นะครับ เปิดขึ้นมาแสดงในโฟลเดอร์ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็เห็นจะเห็นว่ามี มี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  Creative Cloud ในวงเล็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่ามีการดาวน์โหลดมาหลายครั้งแต่ ระบบอาจจะไม่แสดงให้เราเห็นหรือเราไม่ทันได้สังเกต อันนี้ก็เช่นกันครับผมทำผมก็ ไม่ได้สังเกตว่า มีการดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ก็จะประมาณนี้นะหกร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลไบต์นะครับ เค บี นะไฟล์ตัวนี้จะประมาณนี้นะครับ นะ ทีนี้ อพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะยังไม่ทำอะไรนะเปิดหน้าต่างนี้รอไว้ แล้วเราไปตรงนี้นะครับ ไปตรงที่ tray bar ตรงนี้นะ คลิก พอคลิกแล้วจะจะจะมีกรอบหน้าต่าง tray bar แบบนี้ขึ้นมา ให้ดูไอคอนตัวนี้นะครับ ที่อยู่จะอยู่ตรงนี้หรือจะอยู่ตรงนี้หรือจะอยู่ตรงนี้ก็ ให้ดูนะครับ ถ้าเห็นไอคอนแบบนี้มีจะเป็นสีแดงหรือจะเป็นสีเทาสีอะไรจางๆ ก็ ให้คลิกขวาที่ตัวไอคอนนะครับ คลิกขวาแล้วก็ พอคลิกขวาแล้วก็หน้าต่างแบบนี้จะเกิดเปิดขึ้นมานะฮะก็ ตรงนี้ครับ Q U Q U I T นะก็กดเลือกตรงนี้เลยแล้วแล้ว ไอคอนตรงนี้จะถูกเตะออกจาก tray bar นะครับ จะถูกเตะออกไปแล้วเราก็ตรวจสอบดูทีเห็นไหมว่าจะว่างไปแล้ว ตรงนี้เดิมทีจะมีอยู่นะครับ นี่เตะไปแล้ว หลังจากที่ดีดตัวนี้ออก เลือกคำสั่งแล้วก็ดีดออกไปนะ ดีดออกไปนี่ไม่ ไม่ใช่ ลบนะครับ เป็นการดีดออกจากหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างคำสั่ง run tray bar อะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งแค่ดีดออกไปเฉยๆ แต่แต่ถ้าไปดูที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับไอคอน ไอคอนของ Creative Cloud ก็จะยังอยู่ตรงนั้นนะเราจะไม่ทำอะไร แล้วก็เราแค่ตรวจสอบแค่ตรงนี้พอนะฮะแล้วก็ มาตรวจสอบดูว่าโอเค อ่าไม่มีโปรแกรม ไอคอนโปรแกรม อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปที่ ดับเบิลคลิกที่ที่ Creative Cloud Setup นะครับจะก็แล้วแต่จะเรียกว่าท่านโหลดมากี่ตัวก็ ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ มันก็คือตัวเดียวกันนะพอพอดับเบิลคลิก ปุ๊บ Open File Security อะไรอะไรอะไรพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นมาแล้วเราก็กดตรงนี้นะคำว่า run นะครับ กดที่คำว่า run นะฮะ อันนี้เป็นหน้าต่างเทียบว่าตรวจดูแล้วไม่มีไม่มี Creative Cloud อยู่แน่นอนชัวร์เราก็คลิก run นะฮะ คลิก run ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าต่างนี้จะเปิดขึ้นมา เราก็กด yes ยืนยันการติดตั้ง แล้วก็รอนะครับ หน้าต่างแบบนี้จะเปิดขึ้นมา ถ้าหน้าต่างแบบนี้เปิดขึ้นมาแล้วรอนะครับ รอว่า จะเร็วหรือช้านะ ก็อยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ต ของแต่ละท่านนะฮะ สภาพปัญหาการใช้งาน แรมเครื่องหรืออะไร ที่ผนวกรวมกันนะครับ ก็ เปิดหน้าต่างนี้มาก็เห็นแถบสีเขียวเริ่มต้น แล้วก็อาจจะปื๊ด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 นะครับ ก็ ถือว่ายิ้มเริ่มยิ้มได้นะครับ ยิ้มได้แบบอย่างสบายใจ แต่ว่าก็อาจจะไม่ทั้งหมดเพราะว่า เท่าที่มีมีข้อมูลหรือมีประสบการณ์ได้ช่วยเหลือสมาชิกก็ บางท่านบางคนก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วระบบก็จะขึ้นหน้าต่างว่า Error อะไรขึ้นมานะซึ่ง ซึ่งก็จะมีแนวทางแก้อีกแบบหนึ่ง มันก็หลากหลายนะว่าบางท่านอาจทำแค่นี้ก็จะบรรลุไปได้เลยนะครับ ถ้าสำเร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ นะ ตรงนี้คำว่า Open บางทีอาจจะต้องเป็นเป็นเป็นอ่า อัปเดตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่ที่ระบบกำลัง rerun ขึ้นมานะ แต่ในอันนี้สถานะคืออพอเปิดหน้าต่างนี้มาแล้ว มีความไวพอสมควรมั้งก็เลยแสดงเป็น Open เลยนะครับ หน้าต่างอันนี้จะเป็น สามจุดสี่ หรือ สามจุดหกจุดสอง ถ้าจำไม่ผิดนะครับว่าเป็น Creative Cloud เวอร์ชันเก่านะ จากนั้นก็น่าจะเรียบร้อยแล้วทดลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้นะครับ ก็อันนี้ก็แค่เป็น เป็นเป็นเป็นอ่า แนวทางนะครับว่าว่า ทำยังไงแบบไหนกันได้บ้างนะ ผมเองก็ไม่ถึงกับว่าเก่งหรือชำนาญอะไรมากมายนะครับอันนี้จะมาต่อเนื่องด้วยตรงนี้นะ จะมาต่อเนื่องด้วยการเปิดโปรแกรม โปรแกรมล่าสุดเอาโปรแกรมล่าสุดนะครับ โปรแกรมล่าสุดจะเป็นแบบนี้ นะ ถ้า บางท่านนะครับ เปิดหน้าต่าง Creative Cloud อันนี้หน้าต่าง Creative Cloud ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดเจ็ดจุดศูนย์จุดสองจุดสอง นะฮะเอ้ย อ่า โทษทีขออภัยครับ เวอร์ชัน สามจุด เจ็ดจุดศูนย์จุดสองเจ็ดสอง อ่า นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าสถานะเราพร้อม เราคลิกขวาตรงนี้ ตรงรูปเครื่องจักร แล้วคำว่า view invert อะไร แล้วก็ตรง check check for app update เนี่ย ต้องเป็นสีแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สามารถที่จะกดแล้วหน้าต่างนี้จะ refresh rerun refresh เพื่อเพื่อดูการอัปเดตว่ามีอะไรก็อัปเดตใหม่ๆหรือไม่ แต่ถ้าคลิกแล้วตรงนี้จางๆแบบนี้ นั่นแสดงว่า Creative Cloud ของท่าน ยังไม่มีการอัปเดตเวอร์ชันหรือหรืออาจจะมีปัญหาในการอัปเดตก็คือ มันสามารถที่จะให้ท่านเปิด ล็อกอินอะไรเข้ามาแล้วก็ทำการได้นะแต่ว่าการเชื่อมโยงของ ของ ข้อมูลที่ผ่านผ่านเว็บผ่านผ่านเบราว์เซอร์เนี่ย สะดุดหรือมีปัญหาที่ที่ไม่สนองตอบต่อกันก็เลย ตรงนี้ท่านจะจะคลิกไม่ได้นะครับ แล้วรู้สึกแถวตรงนี้จะไม่มีจะมีแค่ตรงตัวนี้กับตัวนี้ หรือยังไงเนี่ยก็ลองสังเกตกันดูเองนะครับว่าอาจจะมีตัวตัวนี้มีแน่นอนครับ View Invert เนี่ยมีแน่นอน อาจจะมี Help กับ Pin Pin to อะไรเนี่ยฮะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ ก็ไม่ต้องตกใจนะก็มีแนวทางแก้ไขอีก อันนี้เป็นหน้าต่างโปรแกรม ไม่ใช่หน้าต่างโปรแกรม เป็นเป็นเป็นขั้นตอนการเปิดโปรแกรมใช้งานครั้งแรกที่เราจะเห็นว่ามีไอคอนมีโลโก้ นี่คือ พี เอส Photoshop สองพันสิบห้าจุดห้า ตัวล่าสุดนะครับ อันนี้เป็น เป็นหน้าต่างที่ผมเอามาเทียบมาเปิดให้ดูนะครับว่าว่าก่อนนั้นเป็นยังไงแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะรูปร่าง รูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไงเฉดสีเป็นยังไงนะครับ อันนี้ ก็มีการอัปเดตเป็น Creative Cloud สามจุดเจ็ดจุดศูนย์จุดสองเจ็ดสอง เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วโปรแกรม Illust โปรแกรม Illust ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือ Illustrator เวอร์ชัน สองพันห้า สองพันสิบห้าจุดสาม ส่วน Lightroom Lightroom ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าต่างของ Lightroom ตัวล่าสุดก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็น Lightroom ซี ซี สองพันสิบห้าจุดหก นะครับ ครับก็ คิดว่า ก็คงจะ สำเร็จเรียบร้อยก็ก็ก็คงจะพอเป็นแนวทางได้นะ หวังว่าหวังว่าหวังไว้เป็นเช่นนั้นนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นการ ถ่ายทอดความรู้หรือหรือ อื่นใดนะครับ แต่ว่า เอามาแชร์ไว้เพื่อเผื่อจะเป็นแนวทาง ศึกษาแล้วก็หาคำตอบ ให้กับ ตัวเราเองได้นะครับ ผมเองผม ก็อย่างที่บอกว่า ไม่ได้มีพื้นฐานหรือความรู้นะครับ เป็นแค่เพียงผู้ใช้งานปกติธรรมดาทั่วๆไปเหมือนเราเราท่านๆนะครับ ก็ การ support นะฮะถ้ามีปัญหาจริงๆ ก็ติดต่อกับทีม support แต่แต่หลังๆมานี้รู้สึกว่าทีม support จะ ไม่น่าอบอุ่นเท่าไหร่นะครับ ที่ บอกให้สมาชิก สมัคร สมัครเช่าซื้อหรือว่าสมัคร ไอ ดี ใหม่ โดยใช้โดยใช้อีเมล อันใหม่นะครับ แต่สำหรับผมไม่มีนะครับ ผมไม่มีปัญหานั้น ผม rerun ผม renew renovate อะไรของผมปกตินะฮะ ระบบทำงานปกติไม่มีติดขัด การหักชำระก็ปกติไม่มีไม่ต้องเปลี่ยน ไอ ดี อะไรไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนการสมัครใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนอีเมลใหม่นะครับ ไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นทั้งทั้งสิ้นนะครับ อย่างน้องคนนี้ก็เท่าที่ได้ช่วยเขาก็ประมาณนี้ฮะเขาเองก็ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนบัตรใหม่ ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรใหม่นะไม่ต้องมีการเช่าซื้ออะไรใหม่ ไม่ต้องจ่ายชำระใหม่ ของผมก็ไม่มีติดขัดด้านนั้นนะฮะ แต่ส่วนท่านอื่นที่ติดขัดอยู่ก็ ก็หลากหลายนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะ อันนี้เป็นอาจจะเป็นแนวทางที่ ง่ายๆสำหรับ การเชื่อมต่อหรือการทำงานบน บนเบราว์เซอร์ไม่มีปัญหาสะดุดอื่นใดนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะ มี แนะแนวไว้แต่เพียงนี้นะครับ เพราะว่า หวังหวัง หวังไว้ว่าคงจะพอเป็นแนวทางกันได้นะครับ เป็นเป็นแนวทางศึกษานะครับ ไม่ใช่เป็นแนวโอ้อวด นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้รับความเข้าใจนะครับว่า สิ่งที่เรารู้นะครับ เรารู้คนเดียว นะแก้ไขได้เป็นเรื่องดีนะครับ แต่ แต่ถ้า ความรู้นั้นนะเราสามารถที่จะช่วยกันได้นะครับ ก็ ก็อยากถ่ายทอดไว้นะฮะ วันหนึ่งข้างหน้า มันอาจจะมีประโยชน์ หรือว่าอาจจะเป็นแนว ให้ศึกษาเพื่อ หามุมมองต่าง ในการแก้ไขนะครับ ก็ขอขอบคุณ ที่มาแวะมาเยี่ยมชมนะฮะถูกอกถูกถูกใจกันยังไงก็อย่าลืมนะกด ติดตามกันได้นะครับ หรือคอมเมนต์กันได้นะครับว่า มีอะไรตรงไหนที่ ที่ ที่ติดขัดแล้ว ท่านสามารถกระทำได้ได้บรรลุนะครับได้บรรลุนะก็ลองดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม